สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีข่าวดีอยากจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ คือล่าสุดนะคะ เกมยันเดเระก็มีอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับภารกิจของอะมายแล้วนะคะ บอกเลยว่ารอบนี้นะคะ เป็นการอัปเดตที่ปอเนี่ยค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะ คือไม่คิดเลยว่าเขาเนี่ยจะเพิ่มภารกิจใหม่ของอามายเข้ามาให้เราได้เล่นนะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะ ช่วยเพิ่มหนามหัวใจคนที่3มาได้หรือยัง <laughs> เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ สิ่งที่ปอผิดสังเกตนะคะก็คือคุณครูเนี่ยออกมายืนตรงนี้นะคะ ปกติแล้วคุณครูคนนี้นะคะเขาจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอทำไมรอบนี้นะคะถึงมายืนอยู่ข้างนอกก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นอัปเดตใหม่เช่นกันนะคะ ซึ่งปอคิดว่ามันก็ดีนะ มันดูสมจริงดีนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะ ไหนมีใครบ้างนะคะที่คิดถึงอามายนะครับ นี่ไง ดูนี่สิ อันนี้นะคะเป็นบูธที่เขาเนี่ยทำการตกแต่งขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งโอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับ ว่าแต่แล้วอามายเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อรู้แล้วค่ะ คือตอนนี้นะคะอามายเนี่ยกำลังทำขนมอยู่นะคะ อามายให้ฉันช่วยไหมล่ะ ภารกิจใหม่ของอามายเนี่ยเขาเนี่ยต้องการให้เรานะคะ เอายาเนี่ยที่กินแล้วทำให้ปวดท้องนะคะ มาใส่ลงในอาหารที่อามายทำเว้ยทุกคนใช่แล้ว แต่เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะสามารถคุยกับนางได้ไหมอ่ะเดี๋ยวปอจะรอให้นางเนี่ยนำขนมนะคะมาวางที่บูธก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่าเขาจะปรับใหม่หมดเลยนะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้เนี่ยไม่มีคนอยู่แล้วด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้นะคะอามายเนี่ยกำลังเป็นคนที่จะต้องจัดการกับขนมคนเดียวนะคะอามายแล้วแบบนี้เนี่ยเธอจะเหนื่อยไหมที่จะต้องทำอะไรคนเดียวน่ะ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันน่ะจะเป็นคนอาสาช่วยเธอเองนะอามาย ขอบคุณนะ ได้เลย งั้นเธอช่วยนำขนมมาไปแจกได้ไหมล่ะ แล้วก็ช่วยนำขนมเนี่ยมาให้ฉันที ได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้นะจ๊ะอาไม มาก็คือเราจะต้องเริ่มจากการที่ทำภารกิจให้นางก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยอาไมเนี่ยต้องการให้เรานะคะนำขนมเนี่ยไปแจกให้กับทุกคนนะคะคือปอเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเราจะต้องแจกให้ครบกี่ชิ้นนะคะนี่เลยค่ะก็ให้เราเนี่ยมาที่ตู้เก็บขนมด้านนี้ได้เลยนะคะแล้วก็กดตัว E นะคะเพื่อนำ อะไรอ่ะมันคือปลาหมึกใช่ไหม <laughs> อยากรู้ว่าอันเนี้ยมันคือขนมรูปปลาหมึกหรือมันคือปลาหมึกย่าง <laughs> ไปฮะนี่พวกเธอกินไหมจ๊ะกินครับก็คือเราจะต้องทำการแจกจ่ายให้หมดนะคะนี่พวกเธอฉันเอาขนมมาแจกหน่ะกินสิฝีมือของอาไมนะยะเอาล่ะเอาล่ะ นี่ค่ะก็คือ แจกให้หมดเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ชิ้นเดียวแล้วนะคะ กินไหมคะ ฉันไม่กินหรอกนะเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ไว้ใจเธอน่ะโอ้โหยสภานักเรียนเนี่ยนะใจร้ายจริงเลยนี่ฮะทุกคนตอนนี้คือเราก็แจกจนหมดจานแล้วนะคะเดี๋ยวที่นี้ปอก็จะกลับไปที่ห้องทำอาหารค่ะเราจะมาดูว่าเรายังคงแจกได้อยู่หรือเปล่านะปึ๊บ อะหมดแล้วเหรอโอเคค่ะเหมือนว่าเราจะแจกหมดแล้วนะอามาอุ้ยส่งได้แล้วเหรอ เรียบร้อยค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็ทำภารกิจให้อามายเสร็จแล้วนะคะโอเค ทีนี้ฉันจะต้องหาแต้มนะคะเพื่อทำการ drop ยาค่ะ
What do you need?
เราต้องใช้ยาขวดนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีอยู่100แต้มพอดีแล้วด้วยนะคะงั้นก็ดีเลยล่ะเพราะว่าฉันเนี่ยจะทำให้ชมรมของเธอเนี่ยโดนประณามว่าขนมของเธอเนี่ยนะกินแล้วโคตรปวดท้องเลยนะขอยาหน่อยจ้านี่เราได้ยามาแล้วแล้วก็นำยาขวดนี้นะคะไปใส่ลงใน ที่ทำขนมได้เลยนะครับ <laughs> อันนี้คือเราทำ เสร็จแล้วเหรอฮะแค่นี้เหรอแล้วไงต่อตอนนี้นะคะทุกคนปอเนี่ยนำยาที่กินแล้วปวดท้องเนี่ยใส่ลงไปในส่วนผสมของขนมแล้วนะคะทีนี้นะคะเราก็จะต้องรอให้อาไมเนี่ยมาทำขนมใหม่อีกรอบนึงค่ะโอเคเหมือนว่าเราคงต้องรอก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะอาไมเนี่ยกำลังยืนแจกขนมอยู่นะคะ หยิบอะไรอ่ะ อร่อยไหม อุ้ยอร่อยจังเลยค่ะอุ้ย เอาเดี๋ยว ทุกคนก็คือมันเห็นผลทันทีเลยนะเดี๋ยวนะก็คือเห็นผลเลยเหรอเหมือนว่าตอนนี้นะคะใครที่มากินขนมของอามายเนี่ยก็จะมีอาการปวดท้องหมดเลยนะเฮ้ยเอาดีเดี๋ยวฉันขอลองดูคนต่อไปได้ไหมอ่ะว่าเขาจะมีอาการเหมือนกับผู้ชายคนเมื่อกี้นี้หรือเปล่านะนี่ดูนะดูนะอามายเนี่ยทำขนมอ่ะแอบใส่ขี้มูกลงไปด้วยนะอย่ากินนะนายไม่งั้นนายจะปวดท้องนะเพื่อนนี่ไงโอ้โห ดู อามายนี่เธอใส่ยาอะไรลงไปในขนมหรือเปล่าเนี่ยหูยแปลว่าตอนนี้นะคะทุกคนภารกิจที่เขาอัปเดตมาเนี่ยหมดแล้วนะคะ ก็คือมีแค่นี้นะคะเพื่อนๆที่มาใหม่เนาะทุกคนปอว่ามันก็ถือว่าให้เราเนี่ยได้มีอะไรเล่นเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะนี่ ฉันเนี่ยนะจะไปประกาศให้ทั่วเลยว่าอย่าไปกินขนมของอาไมนะเพราะว่าถ้าใครไปกินเนี่ยบอกเลยว่าจะต้องอ้วกแตกแน่นอนน่ะเฮ้ยนี่ไง มีคนมาอีกแล้วนะคะนี่นายอย่ากินนะขนมร้านนี้เนี่ยมีขี้มูกน่ะงำอุ้ยปวดท้องนั่นไงเดี๋ยวปอจะมาตามผู้ชายคนนี้ไปแล้วกันนะคะใช้วิธีนี้นะคะในการจับผู้ชายพวกนี้นะคะกดหัวลงไปในชักโครกได้นี่นานี่เดี๋ยวปอจะมาลองทำให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็
Hey, what are you?
โอ้โห หัวเนี่ยนะ จมลงไปในชักโครกเลยอือหือ น่าสยดสยองเอาล่ะและนี่แหละนะคือคำสาปนะคะทุกคนใครที่มากินอาหารของอามายนะคะก็จะมีอาการปวดท้องแล้วก็จะตุยอุ้ย คือต้องบอกเลยว่าเป็นการอัปเดตที่เล็กๆน้อยๆจริงๆนะแต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะครับช่วงนี้นะคะเขาก็ยังไม่มีอัปเดตครั้งใหญ่นะแต่ว่าค่อยๆปล่อยออกมาทีละนิดทีละน้อยนะคะเพื่อนๆอาไม ทำไมวันนี้เธออยู่ที่นี่คนเดียวล่ะแล้วคนในสมาชิกของเธอหายไปไหนหมดเลยยะหรือเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยทำอาหารไม่อร่อยหรือเปล่าน่ะฮือดูสิมีแต่คนที่มากินแล้วก็ปวดท้องน่ะไลบาลุมาว่ะ ไลบาลูอย่ากินนะไม่งั้นเธอจะปวดท้องนั่นไง ไปหาทุกคนเดี๋ยวปอจะตามไลบารุไปนะคะไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะกำจัดไลบารุได้หรือเปล่านะแต่คิดว่า น่าจะได้นะเพราะว่านางกำลังเผลออยู่นะไปฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะนี่เธอเข้าไปสิไลบารุเข้าไปเลยแล้วก็ เฮ้ ย
Hey, what are you?
โอ้โห ได้ผลด้วย โอ้ my god ทุกคน โอ้โหต้องขอบคุณอมายนะที่ทำให้ฉันเนี่ยกำจัดคนได้ง่ายขึ้นน่ะ <laughs> มาเดี๋ยวปอจะมาลองใส่ยาพิษดูนะว่าจะใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะคะ แหมอมายเธอมีกระเป๋ากับเขาด้วยเหรอเนี่ยอ๋อใช่แล้วค่ะเหมือนว่าเราเนี่ยสามารถที่จะอ่านสมุดบันทึกของอมายได้แล้วด้วยนะคะมาครับผมเดี๋ยวปอจะมาตามอมายขึ้นมานะคะอ๋อ งั้นก็แสดงว่าเป็นอัปเดตใหม่เหมือนกันนะคะที่เขาเนี่ยเพิ่มกระเป๋าให้อมายเนี่ยได้สะพายแล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยจะมีพวกข้อมูลไดอารี่หนังสืออะไรประมาณนี้นะคะให้เราเนี่ยเข้ามาแอบอ่านได้นะครับ ถือว่าโอเคนะไปฮะอามายเธอช่วยรีบๆเดินหน่อยได้ไหมคะเดินชักช้าเหลือเกินโอ้โหปึ๊บอ๋อ ต้องรอให้อามายเนี่ยออกไปก่อนนะคะรีบๆไปสิ ปึ๊บนี่ไงก็คือเราเปิดอ่านได้นะคะเพื่อนๆโอ้ อุ้ยก็คือจะมีรูปผู้ชายนะคะอยู่เต็มเลยค่ะนางนี่เนี่ยนะมันบ้าผู้ชายจริงๆเลยนะคะแต่จะบอกว่าผู้ชายแต่ละคนที่อยู่ในรูปเนี่ยก็คือแบบว่าหล่อมากๆเลยนะจ๊ะไหนแล้วก็จะมีอะไรอีกบ้างนะไดอารี่หรอก็คือเราสามารถที่จะรู้ได้ว่านางเนี่ยชอบไม่ชอบอะไรนะคะอ๋อ มันคืออัปเดตใหม่ที่ทำให้เราเนี่ยมาสืบได้ว่าอามายเนี่ยชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไรนะคะโอเค ฉันเข้าใจแล้วอามายฉันรู้แล้วว่าเธอเนี่ยชอบหรือไม่ชอบอะไรนะคะแล้วก็โอ้สามารถใส่อาหารนะคะลงไปในปิ่นโตก็ได้ด้วยนะครับแบบนี้นี่เองโอเคโอเค แต่ตอนนี้เนี่ยนะฉันขอมาทำภารกิจให้อามายก่อนนะคะคือทุกอย่างเนี่ยจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะครับทุกคน โอเคครับผมทำการเสิร์ฟขนมเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่นายกินสิขนมจากของอามายนะจ๊ะ กินแล้วเนี่ยบอกเลยว่าขี้แตกไปเป็น1 เดือนนะคะ ตายตายพอดีลำไส้พังพอดี นี่ค่ะกินเลย กินให้หมดนะ อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว นี่กินสิ โอเคครับผมก็คือทิ้งจานเลยค่ะทุกคน <laughs> แจกเสร็จทิ้งจานเลยนะคะ แล้วก็มาส่ง quest ให้อาไมเหมือนเดิมเลยนะ เอ้าอาไมหายไปไหนแล้วล่ะอาไม ฉันทำภารกิจเสร็จแล้วนะ โอเค ขอบใจมากนะ อายาโนะไม่เป็นไรหรอกยะหรอกยะ มาทุกคนแล้วก็จะมาทำการ drop ยากันนะ
What do you need?
เราจะมา drop ยาพิษค่ะ
Pleasure.
ที่กินแล้วจะต้องตายนะ ขอให้ใส่ในอาหารได้ด้วยเถอะ แต่ว่าถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ โอเคครับผม เราไปลุยกันเลย แล้วเราก็กลับมาที่ห้องนี้นะคะ เฮ้ย ใส่ได้หรอ เอาดี ก็คือเราใส่ลงไปในอาหารได้อะหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะมันใส่ไปหรือยังนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันขึ้นว่าต้องใส่ยาที่กินแล้วปวดท้องเท่านั้นนะคะ งั้นก็แสดงว่าฉัน ไม่สามารถที่จะใช้ยาขวดนี้ได้นะคะ
What do
เราต้องใช้แค่ยาขวดสีเขียวเท่านั้นนะคะ ถึงจะใส่ในอาหารของอาไมได้นะคะ ก็หายสงสัยแล้วใช่ไหมว่าใส่ได้หรือไม่ได้นะคะทุกคนสำหรับการอัปเดตในรอบนี้นะคะ ปอขอให้8 เต็ม 10 เลยนะคะ ค่อนข้างพึงพอใจมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ทำอะไรน่ะ อ๋อ มากินขนมของอาไมนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะคะ อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะคะ จะได้เล่นภารกิจใหม่ของอามายกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอกันด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าปอจะมาทำอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะอามายบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน